นี่นะคะซาลาเปาไส้หมูสับของเรานะคะ เสร็จแล้วเห็นไหม นี่ครั้งแรกเลยค่ะที่วานทำ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้วานอยากจะมาลองทำ ซาลาเปานะคะ มันจะใช้ผงพิซซ่านะคะ ที่เขาใช้ใช้ทำพิซซ่านะคะ ครึ่งหนึ่งไอ้ตัวนี้ ซาลาเปานะคะ ทั้งซองเจ็ดสิบนะคะ วานก็ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ สามร้อยห้าสิบ ยีสต์ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ยีสต์ที่ทำพิซซ่านะคะ ทุกคนค่ะ คนค่ะ กับน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่น หนึ่งร้อยแปดสิบ ยีสต์สาม สามจุดห้านะคะ แล้วก็น้ำตาล แปดสิบ ค่ะ น้ำอุ่นนะคะ วันจะใช้น้ำอุ่นเพื่อให้ยีสต์มันพองตัวได้ดีนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ให้ยีสต์มันพองตัวนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก นาทีค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ วันจะใช้แป้งที่เขาใช้ทำพิซซ่านะคะ ไอตัวนี้ นี่ ใส่ลงไปเลย สี่ร้อย ค่ะ โอเค แล้วก็ผงฟูตัวนี้นะคะ ที่เขาใช้ทำขนมหวาน มันจะใช้ตัวนี้แทนนะคะ ที่เราอยู่ต่างประเทศ นี่ ถ้าอยู่อิตาลีนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ทั้งซองเลยค่ะ ผงฟูค่ะ มันก็จะมาร่อนนะคะ หนึ่งครั้ง โอเค ได้แล้วค่ะ ดูค่ะ ยีสต์ที่วานหมักไว้นะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นฟอง แบบนี้นะคะ วานหมักไว้ก็ประมาณ สิบ นาทีนะคะ นี่ ออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราก็มาใส่แป้งนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ มันเป็นฟองแบบนี้นะคะ ได้เลยค่ะ ยีสต์เราฟูดีมากเลย มันก็จะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันทานตะวันนี้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เอาออกไปนวดข้างนอกอีกนะคะ ห้านาที เพื่อให้แป้งมันเนียนนะคะ เหมือนพิซซ่าเลยค่ะทุกคนค่ะ แป้งแบบนี้ บางคนก็อาจจะซื้อแป้งที่พิซซ่าที่เขาทำสำเร็จแล้วนะคะ เอามาลองทำเลยก็ได้ค่ะ มาใส่ภาชนะค่ะ ไว้แล้วคลุมไว้นะคะ ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เรียบร้อยค่ะ หัวหอมค่ะ เรียบร้อยค่ะ มันใช้หมูสับนะคะ ตัวนี้ สองร้อยค่ะ หมูสับ ใส่หัวหอมลงไปเลย แล้วก็แครอทลวกนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ซอสดำนะคะ ซีอิ๊วหวาน พริกไทยดำค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ผงกระเทียมนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมงนะคะ นี่ แล้วก็มาคลึงต่อเลยค่ะทุกคนค่ะ มานวดต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ เอาผ้าคลุมค่ะทุกคนค่ะ ประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ผ่านไปสิบนาทีนะคะ แล้วก็มาคลึงแป้งกันค่ะทุกคน เพื่อไม่ให้มันติดนะคะ มันขอเอาตัวนี้ใส่ พองแบบนี้ แล้วก็เอาไส้นะคะ ตัวนี้ ใส่เลยค่ะ ไปตรงกลางเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็จับกลีบเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ มันจะไม่ห่อไม่สวยเท่าไหร่นะคะ วันก็จะใช้แผ่นตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ที่เขาใช้ทำ คัพเค้กนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วไปใส่ในภาชนะไว้นะคะ มันก็จะใส่แบบนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ เมื่อเราห่อแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันก็จะใช้ผ้านะคะ คลุมไว้ ปิดไว้นะคะ ผ้าคลุมไว้ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เก็บไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ทุกคนค่ะ ปิดแบบนี้ ให้มันพองเท่าตัวค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ ผ่านไป สามสิบ นาทีค่ะ นี่แป้งของเรานะคะ ก็พองขึ้นนิดนึงแล้วค่ะ เราก็ไปใส่ในน้ำต้มเดือดเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนค่ะผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ เปิดเร็วๆเลยนะคะ อย่าให้น้ำมันหกค่ะ นี่เห็นไหม ซาลาเปาเราค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่นุ่มด้วยค่ะทุกคนค่ะ เอาออกเลยค่ะ ยกออกเลย วางของออกมาวางไว้เลยนะคะ เดี๋ยววานก็จะเอาที่เหลือนะคะ ใส่ลงไป รอให้มันเย็นนะคะ อุ้ยหอมมากเลยพี่น้องจ๋า ขนาดวานไม่มี นี่นะคะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วซาลาเปาเราค่ะ น่าทานไหม นี่ซาลาเปาค่ะ เรียบร้อยแล้ว รอให้มันเย็นนะคะ แล้วค่อยเอามาชิมค่ะทุกคนค่ะ